Angel with a shotgun, fighting till the war's won. I don't
โอเค Hello สวัสดีกาย มากับ Battlefield สอง ถามว่าวันนี้มาทำอะไร เล่น สี่ ด่านไหนเดี๋ยว เฮ้ย ชิป ไม่ได้เริ่ม โอ้ย ไม่ได้เริ่มเก็บซะหน่อย เดี๋ยวเพิ่งสิ เร็วจังวะเดี๋ยว ได้ยินไหมเนี่ย โอเค คงน่าจะได้ยินนะ เดี๋ยวสายตก ก็ดาวน์โหลดไป เท่าไหร่แล้ววะ รออีกกันเช่นเคย โหลด Battlefield Battlefield สอง มาเล่น มีทั้งออนไลน์กับปกติ เล่นปกตินะ ออนไลน์ไม่อยากเล่น มันโกง <laughs> ก็มันโกงอ่ะ โอเค มาเริ่มกันเลย เฮ้ยโหลดช้าจังวะ โอเค การโหลดสมบูรณ์กำลังยืนยันข้อมูลแล้วก็เริ่มเข้าเกมได้เลย เอาปืนไหนจะถามเลย นี่ เอาสิ โอเค เกิดตรง ตรง ตรง ตรงนี้ โอเค ไม่แหลกเลย ลื่นมาก
Hey, I need a ride. Go, go, go! Let's move. Sorry, Chief.
มีฮอไม่ลืมมอง โอเค ลงน้ำเลยเหรอ เอาจริงอ่ะ แล้วรถมัน รถมันขึ้นน้ำด้วยเหรอ ยิง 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 ยิงมาได้แหลก เดี๋ยวปรับ ปรับก่อนไปเนาะ ตัวเลือก เสียงโคตรดังเลย ไม่มีเสียงอีก เออ เอ้ย ตัดการเชื่อมต่อ เล่นทันที โอ้ตัดการเชื่อมต่อทำไมวะเนี่ย เราก็จะมาเล่นกัน กี่นาทีวะเนี่ย สิบนาทีก็ได้ ขี้เกียจโหลด มันช้า ไม่มีการเชื่อมต่อกับเราโหลดมา เอ้ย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  โอ้ย เริ่มใหม่อือ โอ้ย โจอีจำเลย เริ่มใหม่โจอีจำ ทำไมต้องเป็นแบบนี้ด้วย ฉันไปทำอะไรเธอ ฉันแค่จะกด เอาใหม่แต่ฉันดันไปกดยกเลิก ทำไม ทำไมถึงเป็นแบบนี้เพราะอะไร โอ้โดดเร็วเว้ยโดดเร็วโดดเร็ว โดดเร็วโดดเร็วปืนละช็อตช็อต ช็อตกันซ่อมยิงสไนแล้วกัน เกิดตรงไหนวะตรงนี้ได้เหรอ โอเค โอเคอย่ายิงเปล่ากระสุนมี
Press the right mouse button to use the scope. Hold the fire button after shooting to stay in zoomed mode.
ไปด้วยดิ เอาฆ่าเพื่อน ฆ่า เพื่อนทำไมนะ
The radar station nearby belongs to your team.
โอ้
If this is destroyed, your commander will not be able to track the enemy so easily.
พวกนี้ ไม่ต้องสองแล้วใครวะ เอ้ย มันมามันมาแล้ว โดนป่าวะเมื่อกี้โอ้ยโดนโอ้ย มันมาแล้ว อยู่นิ่งๆนะเพื่อน โอ้ยเย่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 เอื้อเอ้า
Press your enter vehicle key to get in.
โดนเหยียบอุ้ยทำไมเพื่อนถึงเป็นแบบนี้วะ โอ้ โดนเหยียบไปทั้งนั้นเลยโอ้
To get back into the fight, call a medic by pressing the left mouse button.
โอ เคขอบคุณที่มาช่วย
To open the spawn screen, press the right mouse button.
อ๋อเราจะ หมอบ ทำมะเขืออะไร วะ หมอบทำไม หมอบหมอบ เออหมอบหมอบหมอบนั่นแหละดีแล้ว โอเค โอ้มัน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  เพลินดีเพลินดี ยิง
We've lost control of an outpost.
เอ้ยช็อต โอ้โหดีนะ อยู่ไหนวะ มัน โอเค ตรงไหนกัน
Okay. Hostile infantry spotted. Over.
พาตัวอะไรนะ
Position cleared and under control.
เล่นเฉยๆเหรอ ผมไม่หนุกดีโอ้หนุกดีก็แบบนี้ แต่กระสุนหมดไม่หนุกเลย
Requesting a pickup. Over. Enemy A A vehicle spotted.
มันมามันมามันมา ไอ้สไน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 ไม่พ้นแล้วนะสไนสไนลูกหมดแล้วเนี่ย ลูกหมดแล้วเนี่ย เอ็กช็อตดิ เอ้ยโอ้ เอ้ย
Requesting a pickup. Over. No, sir.
มันกัดตันไฟปะวะ เอ้ยไม่เกี่ยวอะไรด้วยวะ เอา เอาชิป โดนยึดหรอ อ๋อ ไม่สองฝั่ง มาอีกไหมมาอีกไหม
Hostile
เสียวรถถังมากเลย ขอบคุณมากครับ โอ้ยช่วยนะเนี่ยโอ้โหช่วย เป็นเพื่อนที่ดีมากเลย เฮ้ยใครใครมาวะ ยิงไม่โดนสักทีอะ
Cleared and under control.
โอ้ทำไมเนี่ยทำไมยิงไม่โดน ยิงโดนดิ ให้มันโดนโอ้ไม่โดน อย่าวิ่งดิ ชอบ ชอบวิ่งเหรอ ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว เย่
We've lost control of an outpost. Enemy troop!
สิบเอ็ดตายศูนย์โอ้โหโหดมากเรา โอเคนะ อืมมันอยู่ไหน ปัญหาก็คือมัน ทำไมมันยิงไม่โดน ไปเถอะไปเถอะไปเถอะ อ่ะ go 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 เอ้ย
Requesting repair. Requesting over. Over. Enemy troops.
มันเล็งมันเล็งโอ้โหโอ้โห
We got hostile armor. Position cleared and under control. Hostile infantry spotted. Over.
โอ้โหพามันพามันกันเยอะ โอเค
Press and hold the right mouse button to control the power of a throw. The longer you hold the button, the further it will be thrown.
โอเคนะ มันมาอีกแล้วโอ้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  โอ้โอ้จะตายแล้ว โอเค
We've lost control of an outpost.
โชว์โชว์ปาระเบิดโชว์ปาโชว์ปาระเบิด โอ้โหลูกหมดพอดี หมดเต็มเต็ม มันอยู่ไหนวะ
Position cleared and under control.
ไปแล้วไปแล้ว เคลียร์ เคลียร์เคลียร์เคลียร์อยู่ไหนวะ กดเคลียร์เนี่ย ต้องการแพทย์สนาม ต้องการแพทย์สนามอ่ะ โอ้โอ้ย โอ้ย เล่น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  โอ้มัน มันเข้ามาโดยไม่กลัวอะไรเลย โอ้ยรถถังวะ วิ่งสิครับ วิ่งสิ วิ่ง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 รถถังมาวิ่ง โอ้โห เอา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 น้อยหน่าไปกิน เฮ้ยรถถังมาแล้วรถถังมาแล้วโอ้โหวิ่งผ่านไปเฉียเฉีย
This mine explodes when someone passes in front of it.
โอเค มานะมามามา
Avoid walking in front of a deployed mine.
มาเลยมาแล้วโอ้ยเย่ไม่เอาแล้ว ผมขอโทษ เราคงจะหายดีกัน เอาเอาน้อยหนาไปกินโอ้ยไม่ใช่กินตรงนี้ อ้า โชคชะตาไม่ดีเลย โชคชะตาภารกิจ ชีวิตมีแต่แสงอับปาง ชีวิตมันแสงมืดมน เราเกิดพร้อมโอเคไป ไปไปไปแล้วไปไป สละทิ้งสละรถทิ้งสละรถทิ้ง
Sorry, Chief.
ต้องการแพทย์ด่วนต้องการแพทย์ด่วน
Position cleared and under control. Hey, I need a ride.
ต้องการกระสุนด้วยอะ เต็มเต็ม โอ้ย เฮ้ยซ่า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  โอ้โหสนาม เพื่อนเราไปบุกแล้วเหรอ เฮ้ยมัน กัปตันไพ่ป่ะวะไม่ใช่ วิ่งมาแล้ว
We've lost control of an outpost.
มันอ่าน มันอ่านนั่งรถขน้อยเหรอ เฮ้ยดีนะ นี่ก็นั่งรถนั่งรถนี่
Enemy troop!
โอเคแล้วก็ ถอยรถ เอาน้อยหนาไปกินอ๋อกดกดสิวะ เอาน้อยหนาไปกิน เอาน้อยหนาไปกิน น้อยหนาไปกิน ติดตั้งระเบิดติดตั้งระเบิดไว้ โอเค รออีกนิดหน่อยนะรออีกนิดหน่อย โอ้โห ตายเรียบตายเรียบอะ ติดลบสองนี่ไงวะตายแค่ครั้งเดียวติดลบสอง โอ้โอ้ไอ้พวกมันพวกมัน พวกมันมาพวกมันมา นั่งรถถังแล้วนั่งรถถังแล้วชิปแล้วไง บุกอย่างเดียวแล้วบุกอย่างเดียวแล้ว
Let's move. We need repairs here.
อยู่ไหนวะมันอยู่ไหนมันอยู่ไหน มันอยู่ไหนบอกบอกว่ามาเอ้ยมันมันมันอยู่นี่ไงมันอยู่นี่ไง go go
Position cleared and under control.
แพทย์สนามโอ้โหเฮ้ยต้องการสนามแพทย์ด้วย เฮ้ยอะไรโอเคขอบคุณนะ เย้ เย้ชนะแล้วโอ้โหชนะที ซีสหรัฐเป็นผู้ชนะในรอบนี้ สุดท้ายสหรัฐก็ รอดแล้วนะฮะ โอเค ขอจบ เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ บ๊ายบายอัปเปะเปะ ฮ่าฮ่า